หาก่อนหาก่อน บ่ได้ง่ายดอกแก้วนั่นกลับไปอยู่โต๊ะก่อน เฮ้ เสียงเปืนยิงขึ้นฟ้า เอาให้แน่เอาให้แน่เอาให้แน่
ตายวะ
เอาให้แน่เอาให้แน่
ผู้ใดเมายาก
เร็วเร็ว
ผู้ใดเมายาก
เอาเร็วเร็ว เอามาเอามา เอามาก่อนใส่ลูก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 
ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดเอาเราเพี้ยมาผู้ใดเอาเราเพี้ยมาหัน
ใส่ลูกลูกปืนปืนปืนห้างปืนห้าง
<laughs>
ปืนห้าง
นี่เดี๋ยวบิวมาหันเดี๋ยว
ปืน
อันพี่กาดขอโทษพี่กาดด้วยนะครับอัน
ขอโทษนะคะขอโทษ
<laughs> พี่กาดบอกว่าบอนัดกูเลยกูกำลังสีแลนคุบมาแต่เนี่ย
ปืนไอ้วันนี้เดี๋ยว
ผู้ใดพกปืนกับมาในงาน
ยังอยู่สองนัดใส่ไหมใส่ไหม ยังอยู่
<laughs> สาวบิวปืนห่าง
ปืนห้างไหมเอาโอ้ยกูเงิน
ผู้ใดเอาเราเพี้ยวมาหันผู้ใดเอาเราเพี้ยวมายิงเลยยิงเลยเดี๋ยวยิงเลยเดี๋ยว
ยิ่งไม่อยู่ใจเย็นๆปืนคอยห้าง ขอบเนี่ย ทั้งหนาเวทีนี่ให้มาเท่าไหร่40 บาท เทเหล้ามาเทเหล้ามาอีก เทเหล้ามาแก้วเพี้ยว
200 ฮะ
บอแมน
200
บอแมนฟังข่อยก่อนจะพาเมา
ไม่ได้
เงินเจ้า40 บาทข่อยเจ้า100เอากิน
กินเดี๋ยวนี้ได้เงินพร้อม
บอเจ้าไม่ได้เป็นคนไห้สองก็นี่เป็นคนไห้ข่อย
นี่สาวเสื้อดำเนี่ย
กิน บอแมนเด้40 บาทมาเทมาเครื่องแก้วเด้จานโฟเอามาเทอีกนิดนึงอันนี้มัน100
นี่
บอเจ้าไม่ได้กิน แป๊บนึง40 บาทเครื่องแก้ว100ซ้ำนี่บ่ได้เอามาเทอีกเอาเรามาเทอีก
ศึกดวลเล่าเกิดขึ้นแล้ว
เก่งกับไผ่บ่เก่งกันมาเก่งกับอีผิวเด้อ ขอยีท่ามุเจ้าแต่งหน้าให้เบิร์ดเดี๋ยวอยู่นี่
ขอจีท่าซุปเจ้าตั้งหนาทนปะเดีย
ฮะ
มาเที่ยวร้านเรา
สิมาหารสองไหนจังไหนเงื่อนให้ห้องผู้เดียวสิมาหารสองเลย เอาจังสี่ไปเต็มแก้ว3คนไข่ผู้ละ500เอาบ่ บ่เอาโอเคนำมาวันแสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันเอาโอเค
สาวเสือเขียวกับน้ำมันวันคือเก่าแหละ
แต่ว่าอันนี้100เนี่ยเอา มูเจ้าให้ข่อย40 บาทข่อยเจ้า100เนี่ยเอาบ่
โอ้
สองคนบ่ได้ผู้เดียว ปังปังอยู่นี่เอาให้ขึ้น
ขอบ แบ่งเท่าๆนั่นไหม
เพราะอะไร เพิ่นบ่เอาดอก
ฮะ
เอาไปเลยจ้าย้อยย้อยย้อยไปเลยบอกว่าคนเมาบอกบ่รู้เรื่องดอกกูยิ่งถิ่มหมดเลยอยู่นี่
ขอบคุณครับ ดึงขากูแน่ดึงขากูแน่ เออ
บ่ยิ่งค่ะเอาเงินบ่ยิ่ง
ดึงขาแน่ดึงขาแน่ดึงขาแน่ เออ
เกี่ยวข้าวดอรอเป็นเห็ดค่อยแข็งแข็งทางหีหนอ
พูดนั้น อย่าดึง ครับผม เดี๋ยวแต่คิ้วกินขากูแล้วล่าสุด
FC โต๊ะ 78โอเคค่ะน้องโก้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ โอ้
ไป สิไปวะ
เสร็จ เอาละเอาละเอาละแชมป์เอาละ ลำซี่เสียแฟนโอเคครับ ฮะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
โอเคค่ะขอพี่ก้างขอบคุณมากๆนะคะไปจ้าใจห้อง
ใจพอดีท่านเนาะ
มาเสียงเพื่อนยิงขึ้นฟ้า มึงตีให้กูกินตะเหล่ามึงตี
กูก็บ่ได้ว่าหยังจักเทีย
มึงตี เจ้าตีเยอะ เฮือเจ้าพิษ พี่จุนตีฮะพี่จุนตีไอโอตี
ครับผม
เจ้าตีเจ้าตีเจ้าตี เบิดแล้วว่ากาเล่นก็ไพ่แล้วเบิดแล้ว
มิง ว่าหันวิ่งและกกหูกูว่าหัน อยู่นี่ละซื้อนี่ละ
สู้มีลบกระสุนปืน
<laughs> ไป
เป็นสัญญาณว่าเขาต้อง เมื่อผัวน้องมาพบเอาไปไอ้ไล่สวนดอกเบี้ยว่าเห็นดอก <laughs> ในสอดจะลกเป็นไปพอน้องกับอายต้องตายชดใช้กับยอมรับทุกการกระทำ และจำนนต่อหลักฐาน ยอดความมีแหงบ่แบ่งและปารีไปเด้า มีผัวก็ยังสัวได้ จังได้กะนี้บ่ทาน ก็ยอดน้องเอากระเทิงว่าขาวมีใจตรงกันดึงไว้พ่อจะเกิดความสำเม็นดังมาฮะนี่ลำลาเตะฟ้า ไอ้คือ มาสิเรียกเป็นทางใดนอแม่โอ้ยสิเรียกเป็นทางใดนอแม่พอตัวเป็นเอแท้ๆมาแล้วเอาเรือหาว หอมบ่หอมบ่สิรอดสิเฮ็ดจังได้
เดี๋ยว กูแยกไปก่อน
อยากจะจุกหอดหลายสากไว้แท้นอดีขอบคุณค่ะ
แยกไปก่อนครับ
แก้โตไปเตี้ยตอนแก่ เขาสิพาเขาเทียมแฟนทั้งสองเหตุผลฟังบังเกิดดอกลับหลอกจังได้น้องก็ยอมทุกประการ ถ้าได้ผัวก็พักประตูห้องเอาเปืนจ้องขมับหน้าสงสารหาว่าสู้กันโดนไปความสัมพันธ์น้องเล่นกันหายใจ ต่อไปว่า ถ้าอายดีเป็นสามีที่ดีเนาะโอ้ยถ้าอายดีเป็นผัวที่ดีเนาะคงสิบ่ปอจังสิมาแน่นอนต้องเฮ็ดยอดว่าอายละเฮ็ดดอกเยียยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายถึงที่หายแค่นี้ก็ปล่อยได้กินส่วนราบ่เป็นบ่ไหวเป็นแต่ละวันเป็นอายนั่นสิทนอยู่ตอกจังใดน้อง ไหวขอชีวิตอย่าเห็นเลยนะคนเดียว เอาผัวมาผัวมาก็สร้างแล้วสีไหนมีแล้วแจกแจงกันเสียดี เอาผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตผัวก็เอากันยากกิเล แต่น้องมันเที่ยวนอกมาสัวมันละบ่ดีแน่เปิดมาพี่อย่าไปเห็นข้าว ว่างาน้องนี่อย่าไปเห็นข้าว เอาเงินแบ่งพันให้พี่จุน เอาตัวเขาไปบังกระสุนของพี่โอ้ยเอาตัวเขาไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งเหตุยังมันชั่วคราวยอมยอมเจ้ายอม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 เจ้าเปียดครั้งที่ทำไปน้องพิษที่แต่งกับชายพี่บอกเป็น นคร แค่ อย่าถึงเราแห้งไหลเรายังขาสั่นอยู่ เออ ดึงไว้แชมป์ดึงไว้ ห่วงพี่ที่โคเวทค่ะ ทางหลังทางหลังเฝ้าลูกนะเฝ้าลูกนะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ หลังจากที่พัดภาคกันนานก็เจอกันแล้วนะ ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่นะ รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวง กูพันขึ้น500เลยอ๋อเนี่ยเต็มแก้วเนี่ย ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าว ต้องกลับบ้านเราเลยขอบคุณค่ะเป็นมิตรกันนะคนรอนี่เนาะเป็นห่วงใหญ่ไปขอไหมทำไมเงียบหายไปกับโลก
คนนี้เหรอ คนนี้เหรอเอาแล้ว
ส่งเอาแล้ว
ไป
แซ่บไปอย่างนั้นวันนั้นช้าแต่ปีก่อนผ่านไปเห็นพี่เอาใส่ดอกไม้
สู้เขา
พี่ยอดเพื่อนมาดอยากไทย หรือว่าเดือกไปยังส่งว้าวเอาไปจบชีวิตจาก ย้อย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  ย้อยคอยบอกเจ้าคำเดียวสตาหีเจ้าขาดแล้วตอนเนี้ย
<laughs> มีง
จำไว้เป็นพยานสาวเสือเขียวสตาหีขาดแท้ๆขึ้นเนี่ย
ใหญ่กูเห็นอยู่ที่พักเด้อเสียเขียวๆเนี่ย
วาสนาหีข้างนอกได้เขาค่อยมือแชมป์เนี่ย
ได้จักบาทบ้างหันได้จักบาท
ฟาด แชมป์
ได้จักบาท ได้1,000บ่เสียใจเด้อติบรวม
ว้าย เนี่ยกูว่ามีหำเนาะกูได้40 บาทเนาะ
เดี๋ยวกูจำได้อยู่เงิน
เป็นว่าเหรอ ขันล่องข่อยมีหำบังดูข่อยสิมาได้2,000หลด
เศร้าเศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ยบัดนี้ไปงานที่มีแดนเซอร์มีแต่แดนเซอร์ได้พวกอยากไปพานกกูละไป
แดนเซอร์มางานกับพี่แต่แดนเซอร์ผู้หญิงสมมีบักค่อยใหญ่ๆมาเลยเนาะ
เดี๋ยวไอ้จำได้อยู่ เงินที่เรายัดใส่นมนั่น
เนี่ย
เลขมันสิลงไทย12เด้อสูให้สูแยกไปเด้อเออสูแยกไปเออ
เนี่ย
ใบนั่นกูขอ
ตากล้องก็ใส่เงินเป็นเด้อตากล้อง
1,000 บาทให้ทำอะไรครับจะให้ใครนักดนตรีหรือว่านักร้องครับผม
ให้ข่อยซะข่อยขอ
<laughs> ใคร
พ่อ
ฮะ
ไปอยู่คูเวตเป็นเอดหรือไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลยลงเอ๋ยใครเรียก แก้วแก้ว คิดต่อต่าง ไปต่อต่างไปดักน้อจะมาเป็น แท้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 ยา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 ไปตกทางเดี๋ยวว่างทางไหนเราเป็นกระเทย แห่งสงคราม น้องเขาแล้วโซโล่ เราเป็นกระเทย เราเป็นกระเทย ไล่สด หากยังไม่ตาย ทำเพื่อวงจดหมายส่งมาอาห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตว่ายังไง
เป็นยังไม่เป็นเอด
ไม่กลับมาเลยลงเอ้ยกับใครระยะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจ 5,000 บาทด้วยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยร้อยหนึ่ง
ต่อต่าง ไม่ต่อต่างไปดักน้อจะมาไปมันก็แบกแท้แท้ แท้แท้คนแย่ไปดัง ไม่ตกทางอย่าว่างทางไหนหรืออายไปเป็นเฉลยแห่งสงครามน้องเขาแล้ว
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ ไปงานโบราณกูจะไปผ้าหีหรอกกูไปทำ
เมื่อนี้ แล้วแหลกมา10,000
ขอแล้วบอแตง ขอบคุณครับ เงินข่อยนี่ละ เงินข่อยมันเอามาให้ข่อยคือเก่า
ขอบคุณน้องไส้ละ
เก็บไปก่อนเงินกูเก็บไปก่อน เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันทองเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนแล้วพาตัวพ่อกอดข้างวางเฉ
ยิงเกือบตกเวที
ย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคง แฟนข้างเคียงไว้แดงพะเนียงแล้วจึงไม่มาน้องนางเอามือข้ามข้างเพราะใจยังพลอยด่างโศกเศร้าโศกา ปวดตับน้อยวาสนา ปวดตับน้อยวาสนามันเจ็บปวดราปวดรักเขาข้างเดียว เลี้ยวมองหน้าเขาโตได้แม่ แม่จ้าแม่ทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นยังบ่แต่ คอยเสาแรงเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายจะชูชีก่อน มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสะใจให้มันเป็นแล้วชินชินเพราะต้มเก่งละอายต้มโหลดอายพันบ่สงสารตบให้มันพ่อพ่อจังสิสมใจเจ้าพันบ่เอาสร้างมาขอมาบานเหลือแห้งตั้งท่ามันอายเด็ดละป่าพอแล้วมิเฉยหัวถูกเยยมันน้อยเอาเหลือจังไปเสียแรงรอ ได้สุขหอมก็ยังห่าง สุดยอดขอแล้วบ่แต่ง เฮ้ยเฮ้ย เลี้ยวบางนาของโตได้แม่ แต่เจ้าแพ้ทำไมไม่มา มาสิแล้วไปยังบ่แต่ คอยเสาแรงไปยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเทผู้ชายทุกรายจะชูชีก็ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนว อยากสนใจให้มันเป็นชินชินเพราะต้มเก่งละอายต้มโหลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมางอมามันเหลือแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าพอแล้วเมียเฉย โคตรโหกเยยมันได้เอาเหลือจังไปเสียแรงรอ ได้สุขหอมก็ยังห่างเอ้า เฮ้ยเฮ้ย ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะ ส่วนทั้งสองโบกดังๆเนี่ยค่ะ